ครับ ในส่วนของข้อเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษาและผู้ชุมนุมนะครับที่เรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีลาออก จริงๆแล้วตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นเลยครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีทำผิดเรื่องอะไรนะครับนอกจากเป็นวาทกรรมที่บอกว่าสืบทอดอำนาจจริงๆเราก็มาจากรัฐธรรมนูญ 2560 เช่นกันแล้วก็ท่านนายกเองก็ทำผลงานได้ดีมากในหลายๆเรื่องในการแก้ปัญหาบนพื้นฐานของ สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้ดีในระดับโลกใช่ไหมครับและส่วนเศรษฐกิจภายในประเทศที่ใครบอกว่าไม่ดีแย่จริงๆนะครับในหลายๆส่วนเขาก็เดินกันได้แล้วก็เริ่มขยับตัวได้ดีขึ้นด้วยซ้ำนครศรีธรรมราชเนี่ยเห็นชัดนะครับว่าเศรษฐกิจดีแล้วก็กำลังจะเผื่อแผ่ไปยังจังหวัดอื่นๆในส่วนของภาคใต้ด้วย ภาคเหนือภาคอีสานผมว่าก็เช่นเดียวกันนะครับก็ทำได้ดีเศรษฐกิจกำลังขยับแต่บนพื้นฐานของถ้าเกิดมีการชุมนุมเรียกร้องจนเกินขอบเขตเกินไปมันจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะดีขึ้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ แย่ลงนะครับก็ให้ช่วยกันนะครับลองดูแล้วก็ประสานทำความเข้าใจกันนะครับคนละครึ่งทางในส่วนของ สภาเองก็เปิดสมัยประชุมวิสามัญให้ในส่วนของวันที่26 27 ตรงนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งนะครับที่ผ่านกระบวนการทางประชาธิปไตยต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรตามวิถีทางของรัฐสภาใช่ไหมครับก็แก้ปัญหาให้นะครับฟังทุกภาคส่วนผมเชื่อมั่นว่าสส ตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็ฟังท่านนายกก็ฟังคณะรัฐมนตรีก็ฟังนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านก็เห็นว่า กลุ่มคนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์เองนะครับก็เริ่มออกทยอยกันมาแสดงตัวปกป้องสถาบันที่เขารักและก็เทิดทูนนะครับประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และก็ดีที่สุดในโลกทำไมเราไม่รักษาตรงนี้ไว้ให้เป็นความโดดเด่นของประเทศไทยสุดท้ายประชาธิปไตยที่ท่านเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับที่เขารวมกันหลายๆรัฐมาเป็นประเทศเขาก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำเหมือนเราเลยครับแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าจะดีเลยวันนี้เขายังวุ่นวายกันอยู่เนี่ยครับเป็นวัฏจักรในเมื่อเรามีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจคือสถาบันมหากษัตริย์แล้วทำไมเราต้องไม่รักษาไว้และคงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ